สวัสดีค่ะนักเรียน มากลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ครูสุนีนะคะ วันนี้นะคะก็ครูก็จะมานำเสนอการหาผลคูณ ร่วมที่น้อยที่สุดหรือคอรนอโดยใช้การหารนะคะ การหารในที่นี้ก็คือการหารสั้นนะคะ วิธีการนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการหาหรมโดยใช้การหารนะคะ แต่ว่ามันมีข้อที่แตกต่างกันอยู่ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มันแตกต่างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในในหัวข้อการหาผลคูเอ่อผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือคอรนอโดยใช้การหารนะคะ ครูขอทบทวนว่า ว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือคอรนอเนี่ยคืออะไรก่อนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่พหุคูณของจำนวนนับนะคะ เป็นผลคูณของจำนวนนับนั้น ซึ่งสามารถหารด้วยจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ผลคูณร่วมของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป จะ หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะคะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดใช้อักษรย่อว่าคอรนอ และคอรนอของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป หมายถึงจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัว นะคะ เรามาดูวิธีการหาคอรนอโดยใช้การหารกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ให้เรียนหาคอรนอของ สาม กับ หก เราก็เริ่มต้นนะคะ ใช้การหาร ในที่นี้ก็คือใช้การหารสั้นนะคะ เราก็ไปหาว่าจำนวนนับอะไรที่สามารถหาร สาม กับ หก ได้ลงตัวบ้าง จำนวนนั้นคืออะไรคะ จำนวนนั้นคือ สาม ค่ะ ใช่ไหม สาม หาร สาม ได้กี่ครั้ง ได้หนึ่งครั้ง สาม หาร หก ได้กี่ครั้งคะ ได้สองครั้ง มีเลขอะไรที่หาร หนึ่ง กับ สอง ได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วหยุดนะคะ ถึงแค่นี้ ถึงตรงนี้ มันคล้ายกับการหาหรมไหมคะ คล้าย ใช่ไม่ใช่ หรมเรา ถ้า ถ้าโจทย์ให้เราหาหรมของ สาม กับ หก จะตอบอะไรคะ จะตอบอะไรคะ จะตอบคือ สาม ค่ะ เพราะหรมคือเอาเลขที่อยู่ข้างหน้า ถูกไหมคะ แต่คอรนอ คอรนอจะ นะคะ ครนจะเกิดจากผลคูณของตัวหารและผลหารขั้นสุดท้ายของทุกจำนวน นั่นก็หมายความว่าเราจะใช้เลขตรงนี้ค่ะ ใช้ สาม ใช้ หนึ่ง ใช้ สอง ใช้มาทำอะไร ใช้มาคูณกันนะคะ ดังนั้นครนของ สาม กับ หก เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก สาม คูณ หนึ่ง คูณ สอง นะคะ เกิดจาก สาม คูณ หนึ่ง คูณ สอง คำตอบคือ หก ถามว่าไม่เอา หนึ่ง มาได้ไหม เขียนแค่ สาม คูณ สอง ได้ไหมคะ ได้ ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะไม่ว่าจำนวนนับใดมาคูณกับ หนึ่ง ผลลัพธ์ย่อมเป็นตัวเอง ถูกไหมคะ ดังนั้น แต่ตอนนี้ครูเขียน เขียนไว้ให้นักเรียนดูก่อนนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งงว่ามัน มันมายังไง ในเมื่อเขาบอกว่าให้หาผลคูณของตัวหารกับผลหารในขั้นสุดท้ายทุกจำนวน ครูก็เลยเขียน หนึ่ง มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นครนของ สาม กับ หก ก็คือ สาม คูณ หนึ่ง คูณ สอง คำตอบคือ หก เช็คคำตอบนะคะ สาม หาร หก ได้ไหมคะ ได้ หก หาร หก ได้ไหมคะ ได้นะคะ เห็นข้อแตกต่างหรือยังคะ หรมเอาเฉพาะเลขที่อยู่ข้างหน้า เอาเฉพาะตัวหารเท่านั้น แต่ครนเอาตรงนี้ เอาตัวหารกับผลหารมาคูณกัน ลักษณะตัวนี้ ลักษณะตรงนี้คล้ายรูปตัว L นะคะ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆ จำง่ายๆนะคะว่าครนคือเอาตัว L ตรงนี้มาคูณกันทั้งหมดนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดไปกัน ให้เรียนหาครนของ สิบสี่ กับ สามสิบ นะคะ เริ่ม เราก็ไปหาว่าจำนวนนับอะไรที่หาร สิบสี่ กับ สามสิบ ได้บ้าง จำนวนนับนั้นคืออะไรคะ ก็คือเลข สอง ค่ะ สอง หาร สิบสี่ ได้ เจ็ด ครั้ง สอง หาร สิบห้า ได้ เอ่อ สอง หาร สามสิบ ได้ สิบห้า มีอะไรหาร เจ็ด กับ สิบห้า ได้อีกไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นครนเกิดจากอะไรคะ ครนเกิดจากตัวหารกับผลหารบรรทัดสุดท้าย ขั้นสุดท้ายมาคูณกัน นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นครนครนของ สิบสี่ กับ สามสิบ จะเกิดจาก สอง คูณ เจ็ด คูณ สิบห้า นะคะ วิธีการคูณให้เร็วนะคะ นักเรียนก็เอา สอง ไปคูณ สิบห้า ก่อน สอง คูณ สิบห้า ได้ สามสิบ สามสิบ คูณกับ เจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วเติม ศูนย์ หนึ่ง ตัว คำตอบคือ สองร้อยสิบ ค่ะ ทำไมครูถึงเลือกเอาสองมาคูณสิบห้าก่อนล่ะ ทำไมไม่เอาสองคูณเจ็ดล่ะ เพราะสองคูณเจ็ดได้สิบสี่ แล้วก็ต้องเอาสิบสี่ไปคูณกับสิบห้า นักเรียนก็ต้องไปตั้งคูณถูกไหมคะ แต่ถ้านักเรียนคูณอันนี้ สองคูณสิบห้า หรือ สิบห้าคูณสอง มันได้ สามสิบ ถูกไหมคะ แล้วก็เรา เราก็เลยเอา สามสิบ เนี่ยกลับมาคูณเจ็ด สามคูณกับเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ด แล้วมีศูนย์หนึ่งตัว เราก็เติมศูนย์หนึ่งตัวนะคะ เราไม่ต้องใช้กระดาษทดเลยนะคะ ต่อมาตัวอย่างถัดไป แล้วถ้ามันเป็นการหาคอรนอของจำนวนนับ สาม จำนวนบ้างนะคะ ให้เรียนหาคอรนอของ สิบ สิบห้า แล้วก็ สี่สิบ เริ่มกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ <coughs> เราก็หาว่า อ้าว ตัวนี้ต้องเป็นอะไรนะคะ ตัวนี้ต้องเป็น อ่ะ ดูก่อนนะคะ อ่ะ ตัวนี้ครูขอแก้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า นะ นี้เป็น สี่สิบห้า จากขอแก้โจทย์ตรงนี้เป็นหาคอรนอของ สิบ สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า นะคะ ครูใช้ ห้า มาหาร ห้า หาร สิบ ได้ สอง ครั้ง ห้า หาร สิบห้า ได้ สาม ครั้ง ห้า หาร สี่สิบห้า ได้ เก้า ครั้ง ถ้าเป็นหอรมอ เราหยุดยัง ถ้าเป็นการหาหอรมอ เราหยุดแล้วถูกไหมคะ เพราะไม่มีอะไรมาหาร สอง หาร สาม หาร เก้า ได้แล้ว ถูกไหมคะ ไม่มีแล้ว แต่ถ้าเป็นคอรนอ เราไม่หยุดค่ะ เราไม่หยุดนะคะ เราไม่หยุด เราสามารถหา เมื่อกี้มันไม่สามจำนวนไม่ได้ถูกไหมคะ มันสามจำนวนไม่ได้ เราก็เอาแค่สองจำนวนพอ สองจำนวนได้นะคะ อย่างน้อยสองจำนวนได้ก็คือสามกับเก้า เพราะสามมาหารสามได้ไหมคะ ได้ สามหารเก้าได้ไหม ได้นะคะ เราจึงใช้สามมาหาร แล้วทีนี้สามมันหารสองไม่ได้ทำยังไงล่ะ ก็ใส่สองไว้เหมือนเดิม ถูกไหมคะ เมื่อหารสองตัวนี้ไม่ได้ก็ใส่สองเหมือนเดิม สามหารสามได้หนึ่งครั้ง สามหารหารเก้าได้สามครั้งนะคะ พอถึงบรรทัดนี้ มีอะไรมาหารสองหารหนึ่งหารสามได้อีกไหมคะ ถ้าทั้งสามตัวไม่ได้แล้ว ถูกไหมคะ สองตัวล่ะ มีคู่ไหนที่เราพอจะหารได้ไหม ไม่มี เมื่อไม่มีแล้วก็หยุดค่ะ ดังนั้น ดังนั้น คอรนอ คอรนอเอามาจากตรงไหนคะ คอรนอเอามาจากตัว L ค่ะ เอามาจากตัว L เอามาทำอะไรกันคะ เอาสะ เอาห้า เอาสาม เอาสอง เอาหนึ่ง เอาสาม มาทำอะไรกันคะ เอามาคูณกัน ดังนั้น คอรนอของ สิบ สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า ก็คืออะไรคะ ก็คือ ห้า คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่ง คูณสาม ค่ะ คูณยังไงให้เร็ว คูณยังไงให้เร็ว เอาห้าคูณสองก่อนได้สิบ ใช่ไหมคะ ห้าคูณสองได้สิบ สามคูณสามได้เก้า เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าคูณสิบได้เก้าสิบค่ะ เพราะฉะนั้นคอรนอของสิบ สิบห้า แล้วก็สี่สิบห้าคือเก้าสิบค่ะ ต่อมาให้เราหาคอรนอของเก้า สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเจ็ดค่ะ ตั้งต้น มีจำนวนนับอะไรที่มาหารเก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ดได้ ในที่นี้ครูใช้ ครูใช้สามก่อนนะคะ สามหารเก้าได้กี่ครั้ง ได้สามครั้ง สามหารสิบแปดได้กี่ครั้ง ได้หกครั้ง และสามหารยี่สิบเจ็ดได้เก้า มีอะไรมาหารสามหารหกหารเก้าได้อีกไหมคะ มี นั่นคือเลขสามค่ะ สามหารสามได้หนึ่ง สามหารหกได้สอง สามหารเก้าได้สามค่ะ มีอะไรมาหารหนึ่ง สอง สามได้ไหมคะ ถ้าทั้งสามตัวไม่ได้ สองตัวมีไหม มีคู่ไหนที่เราพอจะหารได้ ไม่มี เมื่อไม่มีก็หยุดค่ะ คำถามถามว่าถ้าเรามองออกตั้งแต่แรกเราใช้เก้าหารเลยได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ นะคะ นักเรียนสามารถใช้เก้ามาหารทั้งสามตัวเลยก็ได้ อ้าว ทีนี้พอเสร็จแล้ว คอรนอเกิดจากตัวไหนคะ คอรนอเกิดจากรูปตัว L ถูกไหมคะ เกิดจากรูปตัว L ก็คือการที่เอาสามคูณสามคูณหนึ่งคูณสองคูณสามค่ะ สามคูณสามเป็นเก้า เก็บไปก่อน สองคูณสามเป็นหก หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณเก้าได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ค่ะ ไม่ยากใช่ไหม อ้าว มาดูกันต่อนะคะ ดูกันต่อฝึกให้คล่องนะคะ ให้เรียนหาคอรนอของ สิบสอง ยี่สิบ แล้วก็สามสิบค่ะ มีอะไรมาหาร สิบสอง ยี่สิบ สามสิบ ได้บ้างนะคะ ทุกตัวเป็นจำนวนคู่หมดเลย ดังนั้นควรใช้อะไรคะ ควรใช้สองค่ะ สองหารสิบสองได้หก หารยี่สิบได้สิบ และหารสามสิบได้สิบห้าค่ะ มีอะไรมาหารทั้งสามจำนวนได้อีกไหมคะ ไม่มี ถูกไหมคะ เราไม่สามารถหาจำนวนนับอะไรที่มาหารทั้งสามตัวได้เลย เราก็เลยเลือกจับคู่นะคะ เลือกจับคู่ ในที่นี้ครูใช้สามค่ะ สามสามารถหารอะไรได้ หารหกได้ใช่ไหมคะ และหารสิบห้าได้ สามหารสิบไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ แต่สามหารสองตัวนี้ได้ เราก็หารมา นะคะ สามหารหกได้สอง หารสิบไม่ได้ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม สามหารสิบห้าได้ห้า มีคู่ไหนที่เราพอจะหารได้อีกไหมคะ มีไหมคะ มีนะคะ ในที่นี้ครูใช้สองนะคะ ครูเอาสองไปหารสองได้หนึ่งครั้ง สองหารสิบได้ห้าครั้ง หารห้าไม่ได้ก็ใส่ห้าไว้เหมือนเดิม จากนั้นคู่นี้สามารถใช้อะไรหารได้คะ ใช้ห้าหารได้ ใช่ไหมใช่ ใช่ไม่ใช่ ห้าหารหนึ่งไม่ได้ก็ใส่อะไรเหมือนเดิมคะ ใส่หนึ่ง ห้าหารห้าได้หนึ่งครั้ง ห้าหารห้าได้หนึ่งครั้งนะคะ ไม่มีแล้วจบ คอรนอเป็นรูปตัวอะไรคะ คอรนอเป็นรูปตัว L ก็คือเอาสองคูณสามคูณสองคูณห้า แล้วก็คูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง ถามว่าไม่คูณสามตัวนี้ได้ไหม ได้นะคะ เพราะคูณไปแล้วผลลัพธ์ก็ทำไม เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นคอรนอของ สิบสอง ยี่สิบ สามสิบ คำตอบคือเท่าไหร่คะ คำตอบคือ หกสิบ ค่ะ อ่า แล้วทีนี้ถ้าเป็นการหาคอรนอแบบ สี่จำนวนบ้างล่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างเลย ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้แตกต่างเลยนะคะ อันดับแรกก็คือนักเรียนก็ต้องไปหาว่ามีจำนวนนับอะไรที่มาหารทั้งสี่จำนวนได้นะคะ ทั้งสี่จำนวนได้ ซึ่งในที่นี้ก็มีไหมคะ มี นั่นคือใช้อะไรหาร ใช้สองหารนะคะ สองหารสี่ได้สองครั้ง หารสิบได้ห้าครั้ง หารสิบหกได้แปด แล้วก็หารยี่สิบได้สิบ ต่อไปมีไหมคะที่หารทั้งสี่จำนวนได้ มีไหม ไม่มี ถ้าหารทั้งสี่จำนวนไม่ได้ ถ้าเป็นหอรมออ่ะคือจบแล้ว ถูกไหม หอรมอก็จะตอบเลยคือสอง แต่ถ้าเป็นครนอยังได้ต่อ ถูกไหมคะ ก็คือหารต่อ ในที่นี้ครูใช้สองหารนะคะ เพราะสองสามารถหารสองได้ หารแปดได้ และหารสิบได้ นั่นคือหารแล้วได้หนึ่งนะคะ ถ้าตัวนี้หารไม่ได้ก็ใส่เหมือนเดิม หารแปดได้สี่ หารสิบได้ห้านะคะ มีไหมคะ มีคู่ไหนที่เราพอหารได้ มี นั่นคืออะไรคะ ห้ากับห้านะคะ ครูใช้ห้ามาหารนะคะ ห้าหารหนึ่งไม่ได้ก็ใส่หนึ่ง ห้าหารห้าได้หนึ่งครั้ง หารสี่ไม่ได้ใส่เหมือนเดิม หารห้าได้หนึ่งครั้งนะคะ ไม่มีแล้ว สองตัวไม่มีแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นหยุด คอรนอเป็นรูปตัวอะไรคะ คอรนอเป็นรูปตัว L นะคะ คอรนอเป็นรูปตัว L เราก็นำเอาสองคูณสองคูณห้า แล้วก็ไปคูณอะไรได้เลย คูณสี่ได้เลยนะคะ ดังนั้นคอรนอตอบอะไรคะ คอรนอตอบแปดสิบนะคะ สองคูณสองได้สี่ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณสี่ได้แปดสิบค่ะ ต่อมาให้เราหาคอรนอของ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ ค่ะ เริ่มต้องหารทั้งอะไรก่อน ทั้ง สี่ ตัวก่อน ถูกไหมคะ ในที่นี้ครูใช้อะไรหาร ครูใช้ แปด หารได้เลย แปด หาร แปด ได้ หาร สิบหก ได้ หาร ยี่สิบสี่ ได้ หาร สี่สิบ ได้นะคะ ซึ่งหารออกมาแล้วจบเลยนะคะ แล้วทีนี้มีคู่ไหม หรือ สาม ตัว หาร สาม ตัวได้ไหม ไม่ได้ หาร สอง ตัวได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ปุ๊บจบนะคะ ดังนั้นคอรนอเป็นรูปตัวอะไรคะ คอรนอเป็นรูปตัว L ก็คือเอา แปด คูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม คูณ ห้า ค่ะ งั้นตัวนี้ครูเอา สอง คูณ ห้า ก่อน สอง คูณ ห้า ได้อะไร ได้ สิบ แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ สิบ ได้ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ เป็นแนวข้อสอบนะคะว่าเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อแรก ข้อแรก ข้อกอไก่ ให้หาคอรนอยี่สิบ เอา ยี่สิบ มาหาร ยี่สิบ ได้ หนึ่ง หาร สี่สิบ ได้ สอง ถูกไหม ถูก คอรนอต้องเป็นรูปตัวอะไรคะ รูปตัว L เพราะฉะนั้นก็คือเอา ยี่สิบ คูณ หนึ่ง คูณ สอง ได้ สี่สิบ ถูกไหม ถูก มาดูช้อยที่สองค่ะ ช้อยขอไข่ แล้วเอา สิบสอง หาร สิบสอง ได้ หนึ่ง ครั้ง หาร สามสิบหก ได้ สาม ครั้ง ถูก คอรนอต้องเป็นรูปตัว L เพราะฉะนั้นคอรนอต้องเอา สิบสอง คูณ หนึ่ง คูณ สาม แต่เขาตอบ สิบสอง อย่างเดียว ถูกไหมคะ ไม่ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกคือข้ออะไรได้เลย ข้อขอไข่ค่ะ มาดูกัน คำถามถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นคอรนอของจำนวนนับในข้อใด เราอาจจะไม่ต้องไปเสียเวลานั่งหา ถูกไหมคะ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งหา เราลองดูเลยว่า สิบ เนี่ยหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไหม ได้ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไหม ได้ หกสิบ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไหม ได้ แต่ถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นตัวที่น้อยที่สุดหรือเปล่า ที่ทั้งสามตัวนี้หารได้ลงตัว คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ เพราะอะไร เพราะตัวที่น้อยที่สุดที่ทั้งสามตัวนี้ไปหารได้ก็คือ หกสิบ ค่ะ จริงไม่จริง สิบ หาร หกสิบ ได้ไหม ได้ ยี่สิบ หาร หกสิบ ได้ไหม ได้ หกสิบ หาร หกสิบ ได้ไหม ได้ ดังนั้น หกสิบ มันน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อะ เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ จึงไม่ใช่คอรนอของตัวนี้ โอเคไหมคะ อ่า ทีนี้มาดู ข้อนี้ ข้อนี้มีอะไรที่ ที่หารทั้งสามตัวลงตัวมีไหมคะ เมื่อไม่มี มี มีแค่หนึ่งตัวเดียว ใช่ไม่ใช่ มีหนึ่งตัวเดียว หนึ่งหารพวกนี้ก็ได้ตัวเดิม ดังนั้นก็ใช้อะไรคะ ใช้สามคูณห้าคูณแปดได้เลย ห้าคูณแปดได้ สี่สิบ สี่สิบคูณสามได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ไงคะ เพราะนั้นคำตอบคือข้อ ขอไข่ค่ะ อ้าว แล้วข้อคอควายไม่ถูกยังไง คอรนอของสามตัวนี้คืออะไร หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่เปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ตัวที่น้อยที่สุดที่สามตัวนี้จะหารได้ลงตัว ตัวน้อยที่สุดคือ หกสิบ ค่ะ แล้วข้ององูล่ะ ตัวที่น้อยที่สุดใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไหม ไม่ใช่ค่ะ เพราะมันคือ สี่สิบ ค่ะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมีแค่ข้อขอไข่ตัวเดียวนะคะ ต่อมาผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดโดยการหารนะคะ อันนี้เข้าสู่การสรุปละ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะคะว่าการหาคอรนอโดยใช้การหารเรามีวิธีการทำก็คือ นะคะ เรานำจำนวนเฉพาะอย่างน้อยสองจำนวนมา อย่างน้อยนะคะ เอ่อ โดยการหาร โดยนำจำนวนเฉพาะอย่างน้อยสองจำนวนมาหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ หมายความว่ายังไง ก็คือนำจำนวนเฉพาะมาหาร มาหารจำนวน จากโจทย์อะได้อย่างน้อยสองตัวนะคะ มันหลังจากนั้นก็นำตัวหารและผลหารที่เป็นรูปตัว L มาคูณกันก็จะได้เป็นคอรนอ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคอรนอจะเกิดจากผลคูณของตัวหารและผลหารขั้นสุดท้ายของทุกจำนวนมาคูณกัน นะคะ ถามว่าต้องเป็นจำนวนเฉพาะไหม จริงๆเราก็ไม่จำเป็นนะคะ ที่การแรกก็คือเรา เราหาจำนวนนับที่เอามาหารจำนวนนับเหล่านั้นน่ะได้ลงตัว จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะ แต่ขั้นตอนแรกคือต้องเลือกจำนวนนับมาหารให้ครบก่อน ต้องดูว่ามีอะไรมาหารทั้งหมดได้ลงตัวก่อน เมื่อหารทั้งหมดไม่ได้แล้วก็เหลือแค่ จับมาอย่างน้อยสองจำนวนน่ะ นะคะ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เอาตัวหารกับผลหารมาคูณกันนะคะ เราก็จะได้ คอรนอเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอครูสอนไปครบทั้งสามวิธีแล้ว นักเรียนก็เลือกเอาว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนนะคะ ซึ่ง ถ้าวิธีที่เหมาะนะคะ วิธีที่เหมาะกับการแก้โจทย์ปัญหา ก็คือการหาคอรนอโดยใช้การหารนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกวิธีนี้เยอะๆบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถนำความรู้เรื่องคอรนอไปแก้โจทย์ปัญหาได้นะคะ ครูฝากไว้ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ ให้หมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะหมั่นทบทวนบ่อยๆ และนักเรียนก็จะเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ